จ้า
จ้า
อืมวันนี้ก็มาตามตามล่าวแม่เขียวเนาะมาด่วนๆเลยได้ยินข่าวว่าแม่เขียวฝันว่าได้ขี่รถไปเที่ยวฮอดลาวพุ่นก็ย่านบ่ทันย่านบ่ทันกันพี่น้อง เอฟ ซี มาลาว่าเป็นหยังเนาะนะครับ มาลาก็บ่ได้เห็นก็คงสิมีโชคกัน เป็นได้เลยคือว่าได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดทะเบียนรถเปลี่ยนทะเบียนรถใหม่เตะ
ไป ไปเปลี่ยนย้ายจากระยองมาเป็นกาฬสินธุ์หว่างวันที่ยี่สิบแปด
อืมขึ้นไปมื้อนั้นน่ะ
มัน บัดนี้พอเฮ็ดมาแล้วยามมื้อคืนมาเลยมาฝันบัดนี้ ฝันว่าได้ขี่รถข้ามสะพานไปเที่ยวประเทศลาวพู้นน่ะ
อืมทะเบียนตัวใดล่ะเอ้ย
ทะเบียนใหม่นั่นสองแปดห้าหก
ทะเบียนเก่า
ทะเบียนเก่าหกหกศูนย์เจ็ด
โอ้ยมันออกลาวมื้อยี่สิบแปด
มันออกมือเลยเนี่ย
มันมันเลยออกมื้อวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด
เออมันออกศูนย์เจ็ดมันเนาะมันออก้
เออ โอ ยแม่เขียว
ศูนย์เจ็ดมันออก
บอกลาเนาะบ่ได้บอกหมอรวยมื้อนั้น
แม่นมีแต่ <laughs>
แต่ว่าแม่เขียวว่าสิตามทะเบียนใหม่บ่บัดนี้
ว่าสิตามทะเบียนใหม่นั่นล่ะ
ทะเบียนเก่าเท่าไหร่ก็ทั้งหมดสี่ตัว
หกหกศูนย์เจ็ด
หกหกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดมันออกของมัน
อืม ครับ
นี่ละนี่ละมันสิแม่นขั้นที่มันออกนี่ละ
แต่ว่าแม่เขียวการคิดว่าอาจจะเป็นรัฐบาลไทยอยู่
แม่น
ก็ยังคิดอยู่
คิด คิดว่ามันสิไป บ่บ่ได้คิดว่าสิ
อืม
อั่น มันสิมาลาวเดะ
เออ
แต่ว่าฝันว่ามันไป ได้ขี่ข้ามไปประเทศลาวซื่อซื่อ
อืมมื้อฝันนี่ฝันที่ยี่สิบแปด
ฝันวันที่ยี่สิบแปด
มันออกศูนย์เจ็ดไปแล้ว
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้เรามาตามวันที่สามสิบเป็นวันพุธเนาะแม่เขียวเนาะก็บ่แน่ว่าละเลขทะเบียนใหม่อาจจะไปลาวคือกัน
จ้ะ แม่น มัน มัน มันน่าสิมาทะเบียนใหม่
ก็ได้คือกันเนาะ
คิดว่าเพิ่น
อืม
เพิ่นสิมาให้โชคบ่
อ่า
คือได้ฝันว่าขี่เพิ่นไปเที่ยวประเทศลาวซั้นดอก
ทะเบียนไม่เลย
แล้วคนไหนมาฝันแม่นน่ะโอ้ยเสียจังไดโอ้แม่เขียวไปกลับมาแล้ว
ห้าหกศูนย์
แล้วมานอนฝันคืนหนึ่งบ่
แม่น ไป ไปเฮ็ดกลับมาได้ทะเบียนใหม่มาเรียบร้อย พอกลับมายามมื้อแลงวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดเลยมาฝัน
นี่ไม่ เก้ามันออกของหัน
อืม
ฝันว่าได้ขี่ไปเที่ยวประเทศลาว
ครับเอาก็บ่เป็นหยังเนาะก็บ่แน่อาจสิเป็นทะเบียนใหม่ก็ได้ หรือจะไปรัฐบาลไทยเลยก็ได้คือกัน แม่นบ่
จ้ะ
หรือจังใดมื้อวันที่หนึ่งมาตามทีหนึ่งเออมื้อวันที่สอง
มันสิฝันอีกบ่ล่ะฝันส่วน
สองน้ำเช้า
ส่วนมากก็ฝันเที่ยเดียวก็แล้วเลยเดะ
บ่แม่นดอกมันว่าเที่ยวลาวพุ่นน่ะมันอาจจะไปลาวมื้อนี้ก็ได้ อาจจะเป็นทะเบียนใหม่หรือทะเบียนเก่าก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
อันนี้คือยังเขาอัน
อ่ะ
มาหนาบ้านค่ายกัน อันนี้คือเขามาตั้งหน้าต่างนี่
อ๋อมันอยู่สีหน้าต่างเนี่ย
เนาะ
หันไปหันมันเด้
มันแท่งกลางนะ
เออ
บ่หันคนละทางเออหัน
เออมันตอนละเฟียมละนะครับโอ้ยฝันแม่นเนาะพอลี่เนาะ
อืม
ให้แม่นเฮาได้มื้อนั้นเนาะแม่น
แม่นแม่นแม่น
เฮกันยกช่องได้เด้อนี่ศูนย์เจ็ดแม่เขียวบ่ได้เล่าหมอรวยฟังเสียดายอยู่
แม่นอยู่มื้อนั้น
อืม
อั่น กลับมาฟ้าว
เพราะว่าเฮามาตามมื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นไปนั่นมื้อน่ะก็สิบ่ได้
มามือใดมือใดบ่เห็น
เออมื้อที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดทะเบียนรถเนาะ
โอ้ว่าสิมาเอาเลขลาวมัน
เออ มื้อมื้อที่โทรไปวันจันทร์ล่ะเลยว่า
อืม
เดี๋ยวเอื้อยกลับไป บัดนี้เอื้อยกลับมาเอื้อยก็เลย
อืม
พิมพ์
พี่บอกก็เชื่อ
เออ
มันก็เดือกับเราเนาะ
แม่น
มันเหลือหานาทีหนึ่ง
นั่นล่ะ <chuckles>
โอ้ยมันก็ส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเลย
ยังหาแล้วที่
อืม
แต่ว่าเพิ่นไปเอาทะเบียนใหม่ให้เพิ่นบ่ได้เอาทะเบียนเก่า
อืม
มันเลยไปออกเจ็ดศูนย์เลขทะเบียนเก่าเพิ่น
แม่น นั่นน่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ความหมายไม่เขียวนี่ คือให้หมอรวยนี่ ลงเป็นทะเบียนใหม่นำ
ลงทะเบียนใหม่นำ
เพื่อเป็นรัฐบาลไทยของวันที่สองเนาะ
จ้ะ
หรือพี่น้องจะเอาเลขทะเบียนใหม่ไปเที่ยวลาวมื้อนี้ก็ได้คือกัน หรือทะเบียนเก่าก็ได้คือเก่าเนาะ พอเลขไม่เขียวนี่ให้เพิ่นว่าฝันว่าไปลาวแล้วแต่เก่ามันมักจะออกเด้นะครับ
นั่นแหล้ว ฝันว่าได้ไป
อืม
คักแน่เนาะ
ครับ เอฟ ซี นี่โธ่ว่าซั่นเด้เพิ่นอยากได้ฟังลาวนำไม่เขียวเนี่ย
จ้ะ ก็สิ
อืมมาเลยก็ว่าสิมาตะเวนอยู่
สิลองเบิ่งอยู่
พอดีค่าซ่อม
<chuckles>
ค่าซ่อมไม้ค่าตั้งกล้องอยู่ก็เลยมาค่ำๆเห็นพี่น้อง เอฟ ซี ท่วงหลายนะ ตามไม่เขียวให้แน่ตามไม่เขียวให้แน่สินะกระโดดบ่ได้ตัว
ผมคิดว่าสิไปฝั่งไทยอยู่เดะ
ส่วน เด้
เออ
นั่นแหล้ว
เพราะว่าหยังรู้บ่
อืม
มันเลยไปออกวันที่สองคันวันที่สองมันแม่นอันนี้เดะ
อืม
คันวันที่หนึ่งมันบ่แม่นเดะ
อืม
นั่นแหล้ว ก็จะ ก็ ก็คิดว่าคือกัน
อืมมันไม่โอ้
เพราะว่า อั่น ฝันมื้อวันที่ยี่สิบแปดมันไปออกศูนย์เจ็ดทะเบียนเก่าแล้วเนาะ
เออ
อืม
นั่นล่ะ บัดนี้ก็เลย ทะเบียนใหม่นี่ก็
ก็เลยอยากไปไทย
แม่น
แต่ว่ามารวยก็สิ
ย้านเป็นเลขใหญ่คักคักคิดว่า
แต่ว่ามื้อแรกนี่มารวยก็สิไปเที่ยวฝั่งลาวอยู่นี่ทะเบียนใหม่เนี่ย
มั่นใจ <chuckles>
<laughs> เอาให้เราเบิ่งนะครับ อืม ทะเบียนใหม่ทะเบียนเก่าชัดเจนเด้อนะครับ
เพิ่นสิมา
เออ ไม่เขียว
โชค
มัน
ว่า
ให้ลาภอยู่ดอก
ต้องตีของตัว
ไม่เขียวว่าอาจจะเป็น
แต่คนไหน นี่
เพิ่นว่าอาจจะเป็นรัฐบาลไทยวันที่สองก็ได้นะครับแต่ว่า
เห็นบ่เที่ยงอยู่นะ
หมอเลยก็คิดว่าทะเบียนใหม่มันจะไปเที่ยวลาวอยู่มื้อนี้นะครับสองแปดห้าแปดห้าหกนะครับก็ตัดไปสองแปดเก้าห้าหกหรือพี่น้องที่ตัดแบบใดก็แล้วแต่เด้อนะครับทะเบียนใหม่ไม่เขียว
นั่งค้างอยู่
ทะเบียนเก้าหกหกศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์เจ็ดบอกวันที่ยี่สิบแปดแล้วพี่น้องนะครับฝันแม่นคักแม่นแน่เนาะ
มันเอียงมันเอียง
เสียแต่ว่าปัญหามันบางที่
หันหันมามันสิหน้ากล้องของตัว
มันเกิดชุลมุนบ่ได้ ตรงเป้าเฮาเนาะ
จ้ะ
ไม่เขียวเพิ่นยอมรับว่าฝันลาวแม่นอีหลีเด้อนะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะบางที่เพิ่นก็ยากบางที่เพิ่นก็ง่ายให้เพิ่นไปธุระธุรังสิเที่ยวเพิ่นสิมาเที่ยวเพิ่นสิโทรบอกเนาะ ให้ฮู้ว่าเพิ่นได้นี่หมอรวยแล่นหัวกล่อมหัวหงายพุ่นล่ะครับแม่ตุ้ย <laughs> เอารอเบิ่งพี่น้องหาทะเบียนใหม่เพิ่นได้ในวันนี้นะครับ สองแปดห้าเป็นทะเบียนใหม่เด้อนะครับตัดให้สองแปดห้า แปดห้าหกแล้วก็สองแปดห้าหกนะครับส่วนเลขเก้าหนึ่งหกหกศูนย์เจ็ดเด้อนะครับผู้ใดยังมักเลขเก้าก็ซื้อได้คือเก่าเด้อนะครับเอาให้ชมกันมันยังไม่เคี้ยวกันล่ะเนาะ
บ่เป็นตาออก
จ้า
บ่ลาวก็ไทยเป็นตาออกแท้
เนาะอืมขึ้นมากันบ่เนี่ย อืม
บ่แม่นเป็นตาออกแล้วหยังตัวรู้
เออ
เดี๋ยวเบิ่งในรูปอยู่กล้องมันคือจั่งมาเฮามาสัมภาษณ์กุมารเขียวนี่
<laughs> เอาคนนี้ลีเด้เพิ่นฟันเกี่ยวกับมันดีกันนี่เด้
ว่า
เพิ่นก็มีสิ้นทางนี้อยู่ตามซ่อมเบิ่งนำกันว่า อืมเพิ่นอยากมีเส้นนี่เด้
มีแต่นำออกนำก้นเอาโลด
อืม อืม
จักเป็นจั่งใด
ไม่เขียวก็พยายามได้ปั๊บเฝ้าโทษหัวตะเวนหัวในแม่เนาะ
อืม
กิ้งมาโหลดว่าถ้าเกิดพิมพ์มาหมอรวยได้แล้วเด้อจังซี่ก็ได้ กับหมอรวยหมอรวยแม่ตุ้ยฟ้าวจัดมาโหลด
นั่นแหล้ว มื้อนั้น
อยากพี่น้องได้ฟังเล่านำนะ
มื้อวันจันทร์นั่นพิมพ์ไปบัดนี้พิมพ์ทะเบียนรถใหม่ให้
อืม เออ
อั่น ยามขึ้นไปก็ไป ไปถ่ายเบิ่งก็ได้นั่น ได้
อืม
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เด้อได้เรียบร้อยเนาะ
เป็นจังหวัดกา
ลืมสังเกตได้มันไปหาหน้าแล้วอยู่
รถคันไหนคัน
ขั้นเก่าเพิ่นล่ะแต่มันเปลี่ยนทะเบียนใหม่
แม่น ไปเปลี่ยน อั่นเดิมมันเป็นระยองเลยมาขอใช้กาฬสินธุ์
ไประยอง กาฬสินธุ์ อืมถือว่าแน่นอนดีเนาะเพราะฟันไม่เขียว เอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวหมอรวยจะพยายามท่วงถามตาเช้าตัว
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้คิดอิหยังเดะ จั่งใดฝันว่าได้ขี่ไปเที่ยวเมืองลาวบัดนี้ <laughs>
อื ม
ซ้ำเขาจับมือสื่อเนาะ
ไปผู้เดียวที่สองคนน่ะ
เมืองลาว
ไปนำกัน
ไปขี่เมืองลาว
อ๋อ
อืม
เลยสิออกลาว
อือ นั่นแหล้ว
มันออกศูนย์เจ็ดหมื่นแล้วฝันอย่างเนี้ย
โอ้ก็ที่ว่าฝันว่าขี่ไปซื้อไปเมืองลาวนั่นมันออก
มื้อฝันแหม อืม
มือ
ของเจ็ด
แต่ว่า
มือเล่าออกพอดี
เออออกเลขทะเบียนเก่า
โอ้
แต่ว่าข้อยพั้น
แต่ว่าบ่ได้บอกเลย
ส่ง อั่นทะเบียนใหม่ไปให้เพิ่น
ว่าได้บอกหมอรวย ส่งหมอรวยก็ส่งมาพุ่นอัน สิบเก้าห้าสิบหรอ
อืม
ส่งมาบอกมาเว้ยมันก็บ่ทันแล้วเนาะก็ส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำบ่ทันแล้วเนาะ ก็คือความปัญญาแล้วเนี่ยเพิ่นเดินทางไกลเนาะจะเฮ็ดแรงง่ายแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิหันหาโทรศัพท์คือพ่อ
นั่นแหล้ว <chuckles>
อืม แต่ว่าเพิ่นได้เพิ่นโทรบอกลงก็สิได้ไวเนาะเนาะ อืมเอาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเลยสิพยายามตามให้นะครับ วันนี้มาสายจักหน่อยย้อนว่าความค่าซ่อมไม้ตั้งกล้องอยู่ เอาผู้ใดเห็นก็มีโชคมื้อนี้เด้อนะครับลองเบิ่งสำหรับเลข แม่เขียวเด้อนะครับเลขทะเบียนใหม่ทะเบียนเก่าเนาะ
มัน มืด
อืมทะเบียนเก่าทะเบียนใหม่นะครับ หกหกศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็สองแปดห้าหกเป็นทะเบียนใหม่เด้อนะครับทะเบียนเก่าหกหกศูนย์เจ็ด แต่ว่ามื้อนี้เฮาลองเบิ่งทะเบียนใหม่เพียง สองแปดห้าแปดห้าหกนะครับตัดสองแปดกับห้าหกเด้อนะครับบ่ได้มักเพื่อนบ้านเย็นนี้ก็ลองเบิ่งสำหรับนักมีเขียวหรืออาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะครับเดี๋ยวสิมาตามในวันที่สองให้นะครับ ช่วงเช้าเนาะเพื่อเพิ่นฝันไม่ฮอดมื้อนั้นเนาะอ่าขอบขอบคุณแม่เขียวหลายที่แบ่งปันในทางดี
ลองเสี่ยงเบิ่งอยู่ห่าเที่ยฝันคันบ่ฝันก็แสดงว่าตัวเก่า
อ่าโชคๆกันมาเด้อนะครับสวัสดีครั บ